ก่อนจะไปดูวิดีโอสนุกๆ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงทุกสัปดาห์ด้วยนะครับ All About My Bricks สวัสดีครับ วันนี้มาดูเซตที่เป็นซองๆกันอย่างนี้นะ ไม่ค่อยเจอกันตามปกติเท่าไหร่นะ เซตเนี้ยก็คือ Lego Classic Classic Wooden Duck เป็ดไม้ เผื่อทุกคนที่ยังไม่ทราบนะฮะ ก็คือ Lego เนี่ยเขาทำของเล่นไม้มาก่อน แล้วก็เซตเนี้ยออกมาเมื่อปี สองพันสิบแปด ก็คือเขาจะเอาของเล่นไม้ที่เป็นบริษัท Lego รุ่นรุ่นแรกๆเนี่ยเอากลับมาทำเป็น Lego ที่เป็นพลาสติกอย่างนี้ละ เป็ดไม้ก็เป็นหนึ่งในของเล่นคอลเลกชันนั้น มีของเล่นมีเป็ดไม้ มีรถบรรทุกมีอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมได้มาแค่เป็ดไม้นะ ก็คือฉลอง หกสิบ ปี เลโก้ครบรอบ หกสิบ ปีเมื่อปี สองพันสิบแปด นะ เนี่ยก็ไม่มีอะไรมาก มี สามสิบหก ขั้นตอน เนี่ยแผ่นแค่นี้เลยมาเป็นซอง เดี๋ยวต่อมาแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันต่อเสร็จแล้วเป็ดไม้ นี่แล้วก็น่าจะมีฟังก์ชันที่เอาไว้ต่อกับเซตอื่นๆในซีรีส์นี้อีกสี่อีกสี่อันน่ะ ถ้ามีโอกาสก็จะหามาต่อให้ดูกันนะจ๊ะ เนี่ยแต่ตอนนี้ได้เป็ดมาได้ฟลุกมากวันนั้นไปเดินที่ร้านร้านหนึ่งแล้วเขามีพอดี ก็เลยจัดมาซะต่อมาเทียบขนาดกับมือผมเต็มมือพอดี แล้วก็เข็นได้ลื่นๆเลย เซตนี้นะ มันคือ นี่ มาดูกันอีกทีสรุป Classic Wooden Duck เจ็ดสิบหก ชิ้นออกเมื่อปี สองพันสิบแปด นะ ประมาณนี้เอาไว้ระลึกถึง นี่ หกสิบ ปีที่แล้วที่เขาทำของเล่นไม้ ของเล่นไม้อะไม่รู้น้องๆยุคนี้ทันไหมอะยังมีเด็กๆยุคนี้ยังมีของเล่นไม้เล่นกันไหม ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ แต่ว่าตอนผมเด็กๆเนี่ยผมมีรถรถที่เป็นไม้ลากๆอยู่คันหนึ่ง ประมาณนี้สำหรับ Classic Wooden Duck แล้วก็ตอนนี้ผมมี Facebook Fanpage กับ IG แล้วนะ ก็ไป ตามกันได้ อยู่ใน description แล้วก็วิดีโอที่ลงกับพวกคอนเทนต์ที่ลงใน YouTube ใน Facebook ใน IG เนี่ย มันจะไม่เหมือนกันยังไงก็ ไปติดตามกันให้ครบทุกช่องทางด้วยนะ แล้วคราวหน้าจะเอาเป็นเซตอะไรมาก็อย่าลืมติดตามกัน อยากดูเซตไหน อยากให้ปรับปรุงตรงไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้ วันนี้ All About My Brick ก็สวัสดีครับ